สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินก็จะมาติดตามนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนาของเซียนเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชม เลขเซียนใหม่เข่านะคะ เข่า สามหาตรงๆนะคะท่านผู้ชมวิ่งหารูดหนึ่งนะคะเขาก็จะไปติดตามนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนาของเซียนใหม่นะคะท่านผู้ชมไปติดตามมาน้ำกันนะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ช่องเอเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชมมาแดดคักแถวมือนี้ก็ได้ยังเป็นแดดฝนอยู่นะคะ เขาก็จะไปติดตาม เซียนใหม่นะคะท่านผู้ชมเลยคนกับเขาเต็มเต็มๆนะคะ ตรงตรงสามหานะคะ วิ่งหนึ่งรูดหานะคะท่านผู้ชมไปติดตามมาน้ำกันนะคะ
มี เอฟ ซี ว่า
นี่นะคะท่านผู้ชมอ่างวดที่แล้วเลขเซียนเพิ่นนะคะงวดวันที่ยี่สิบนะคะ เขาหาหนึ่งนะคะท่านผู้ชมหาหา
เป็นอยากเข้ากล้องเนาะเจ้าก็ได้
เออเขาสามหาเต็มเต็มๆนะคะ วิ่งหนึ่งรูดหานะคะท่านผู้ชม
อย่ากวนบักละ
เขาก็จะไม่ติดตามนะคะ เบิ่งงวดวันที่ยี่สิบสองนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยสดๆไม่มีบทนะคะท่านผู้ชมค่ะมาหน่อยก็อย่ากวน
อันนี้งวดที่แล้วของเพิ่นนะคะท่านผู้ชม แอดมินลืมสมุดนะคะ แต่ว่ากระทายรูปไว้อยู่ เป็น ให้ท่านผู้ชมในเบิ่งนะคะ เลขวินเพิ่นกับเขาเข้าสุดตรงต่อของเจ้า
หืมอะไร
สามหาเต็มเต็มๆ
บ่
ก็เข้าไปเบิ่งอยู่
อืม
อ่าเฮาก็มารับชมสูตรเพิ่นก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นสูตรของเจ้ามันเข้าสูตรหนึ่งว่าหั่นข่อยเบิ่งมาอยู่ข่อยลืมสมุด
ไม่ซื้อเลย
เข้าสูตรหนึ่งเด้เซียน
บ่
เออ นี่มันเข้าสูตรที่มองนี่เข้าตรงๆเลยกับตัวนี้เจ้าเขียนไว้นะหนึ่งกับสอง
หืม
สูตรหนึ่งสูตรสอง
อืมสูตรหนึ่งสูตรสอง
เออเพราะว่าข่อยเข้าไปเบิ่งอยู่แต่ว่าข่อยบัดลืมสมุดบัดนี้
ก็สูตรหนึ่งเอาเอาใส่ตัวนี้มา
ข่อยบัดใครอยู่ข่อยถ่ายรูปไว้
ตัวนี้ก็จับใส่ตัวนี้ ก็เลยแต่ความมักไอ้มันอืมจับเอา
เขาก็จับเอา
เขาดีเท่าไหร่บัดนี้
ยี่สิบสองจ้ะ
แต่ว่าข่อยมักศูนย์สามข่อยน่ะ
ยี่สิบสองตามต่อยี่สิบสองนะค
เออ
ทับทับหกบ่
ะ
สี่สามมันคือตรงกันสองครั้งเนาะ
อืม
แต่ว่า
ทับหกบ่
จะได้จับบ่ดิ
อืม
ก็เป็นหยังนะคะท่านผู้ชมอันนี้ให้เบิ่งสูตรซะก่อนนะคะท่านผู้ชมไปจับ มีสูตรหนึ่งก็สูตรสองคนนะคะ ถ้าลางคนว่าเฮ็ดสูตรให้เบิ่งนะเพิ่นว่า
นี่แหละ
เพิ่นก็จักสิจังไดเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่ดิ
เฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่ล่ะนะคะท่านผู้ชมมาบ่ทัน
แต่ว่าก็ตอนจับก็ จักสิว่าจั่งใด
โอ้ยหมองนางบ่มี
ตอนจับก็จับเอา
นะคะจับจับเลขเอานะคะท่านผู้ชม
<coughs> จับเอา อืมจับเด็กเอา บ่แพงหรอกสูตรนะ
เนาะ ที่หอดสูตรห้าน้อยเราว่าท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นท่านละปล่อยสูตร
จับเอาโลด มันก็คล้ายๆกันเลย
เบิ่งสูตรแล้วเดี๋ยวต้องต้องไปเบิ่งมัน เซียนเพิ่นจับเลขตัวเลขออกมาให้นะคะท่านผู้ชมเลขเพิ่นมีอยู่ แปดคู่เด่นนะคะ อ่าบ่รู้ว่าจะตรงกันกับเลขเซียนใบบ่นะคะงวดที่แล้วแอดมินสรุปเอาเลขเด่นเซียนทั้งหลายมาใส่กันเข้าเป๊ะๆนะคะท่านผู้ชม เด่นแปดได้เนี่ยเป็น แปดลายเนาะ
อืมได้อีหลี
อืมตรงกันอีหลีว่ะ
หนึ่งสองสามสามห้า
ต้องแปดแต่เป็น
อืม วิ่งสองวิ่งแปด
อืม เอา
วิ่งวิ่ง
เอา
วิ่งสอง
เอารูด
รูดแปด
เออเอา แปดบ่นั่น
แปดเด้น
เออเอา มันเป็นหูด
มันเขียนที่ว่าที่เขียนอันนี้น่ะวิ่งมันมาแล้วแต่ว่าเจ้าของยังไม่เขียนอีกอยู่
เออเอารูดก็บ่เป็นหยังเพิ่นเห็นอยู่ดอกอืม
วิ่งสองรูดแปด สองแปดสองเก้า
อืม
แปดแปด
เอาเกิดขึ้นได้นะคะท่านผู้ชม งวดก่อนไปบอกแล้วว่าอย่าเอาตัวเก่าเพิ่นว่า <laughs> ออกอีหลี
มันก็มันอยากเขียนไว้ละ
แต่ว่าข่อยมักสองกับแปดของเจ้าเข้ากันอยู่
อืม
เออเลขตรงกันมาจะมานะคะงวดนี้ เลขเซียนก็เข้ากันอยู่หลายเซียนหลายเซียนเนาะ นะคะท่านผู้ชม
อ่ามาขยับตัวเลขทวนตัวเลขกันเนาะ
ทำเนี่ยมือมือนั่น
ผู้ใดอยากทดลองกันนี่เด้อท่านผู้ชมค่ะ
นี่นี่แม่ นี่อันสูตรเพิ่นนี่
เอาตัวที่ออกแล้วนั่นล่ะท่านผู้ชมค่ะมาทำเนาะ
เพราะว่างวดก่อนนี่สูตรเพิ่นอยู่บางนี่เขาตุ่มเต็มนะแม่เด้อ
อ่า
เขาสามหาอยู่นี่
อืม
แต่ว่าเฮาบ่ได้เอามานำสูตรเพิ่นเขาสูตรหนึ่งเขาสูตรสอง
ค่ะอืม จ้ะ ถ้าฟังเอ็ดเขียวอธิบายก็ได้เด้อ
บ่จ้าเพราะว่าอันนี้สองคนมันจะเข้าอยู่ดีสูตรหนึ่งนะคะสูตรสองมันเข้าสูตรหนึ่ง
อืม
อันเลขเลขเพิ่นนี่ส่วนมากคันบ่เข้าเข้าสูตรหนึ่งแล้วสิเลียนมาเข้าสูตรสองของเรามันเป็นจังซั่น
อืม
เพราะว่าแอดมินไปคำนวณไปทบทวนมานะคะ
อืม
สูตรของเพิ่นงวดนี้เขาก็จะไม่นี่เด้ของเพิ่นเพิ่นก็มาเด่นสองแปดเนาะนี่สองแปด
อืม
นี่เลขเด่นเพิ่นก็มาเข้าสองแปดอยู่นี่เด้นี่นี่
อืม
กะ เลขเสี้ยนนะคะชนกันนะคะเลขเสี้ยนเสี้ยนใบกับเสี้ยนไม้ชนที่เลขแปดนะคะท่านผู้ชม
อืม
นี่นะคะเราก็ไปจับตามองเดี๋ยวแอดมินจะไปสรุปอีกแค่นึงนะคะท่านผู้ชม อ่าคุณคำนวณหวยกับมีหลุดมีเข่านะคะท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม ย้ำตัวเลข
อ่าแอดมินก็จะย้ำตัวเลขนะคะท่านผู้ชม อ่า แนวทางลาวนะคะวันที่ยี่สิบสองนะคะท่านผู้ชม เจ็ดแปดนะคะกับแปดแปดนะคะ สามหกก็สองแปด สองเก้านะคะ แล้วก็เก้าสี่ ศูนย์สามเก้าห้านะคะท่านผู้ชมแต่เซียนเพิ่นวงกลมให้นี่คือหมายถึงว่าเด่นสุดๆนะคะ เด่นเนี่ยคือเด่นแปดแปดเป็นปากกาไปบังไว้คือสีเห็นแปดแปด <laughs> เด่นแปดแปดนะคะท่านผู้ชมเด่นเด่นเซียนเพิ่นวิ่งแปด รูดสองวิ่งแปดเจาะสองแปดสองเก้ากับแปดแปดนะคะท่านผู้ชม นี่อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวคือเปิดติวไป
บ่แม่นเซียนเพิ่นเขียนผิดบ่เนาะ
อันใดล่ะ
ถูกอยู่เด้เนาะ อันนี้แม่นคือหนึ่งสามแปดซั่นดอก
สามแปด บ่ บ่รู้ว่าแปดมันมาแต่ไส
สามแปดมาแต่ไสซั่นดอกบ่แม่นเพิ่นสิเขียนหนึ่งแปดแปดบ่คะท่าน
เอา
จากบ่
ใส่หนึ่งสาม
ผู้ชม
รู้เด้อหม้องนี้เด้อ
แปดบ่เออ
อันหนึ่งสามแปดนะคะเพิ่นให้สังเกตเด้อ
อืม นี่แม่นเซียนข่อยที่เอาเรื่องสูตรซะก่อนเนาะ
อืม
สูตรของเจ้านี่ก็คือท่านผู้ชมบางคนเขาเจ้าเฮาก็บ่ห่วงสูตรเพิ่นว่า
บ่บ่
ก็คือท่านผู้ชมก็จับ อ่าสูตรที่ก็คือเพิ่นบ่ฮู้คือกัน
จับเอา
อืม
จับออก
มันเป็นสอง
จับ
นะคะท่านผู้ชม
สูตรแต่
เอา
เป็นสองสูตร
ว่าเขาเขาจับใส่กันเอา
ถ้าเกิดบ่ชอบที่เพิ่นจับเพิ่นว่าให้จับเองเนาะ
อื ม
แม่นจับเองเลย
คือเซียน อ่าก็มีสามสี่นะคะที่มาชนอ่าสามสี่ศูนย์เก้าจังสี่ก็ได้อ่าอธิบาย
อืม
จับ
อืม
ฟังก่อน
เอา
หนึ่งสองห้าแปดประมาณนี้นะคะแล้วก็
อืม
แปดห้าห้าแปดแปดเก้าเก้าแปดจังสี่ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นวงไว้นี่เป็นหกสาม
อืม อืม
อ่าสามหกหกสามนะคะก็คือสูตรสูตรตรงเพิ่น
สรุปแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดสูตรหรอกค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเบิ่งน้ำเพิ่นจับนี่
อันนี้บ่แม่นคือหมายถึงว่าก็สิให้ให้เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าก็จับเองก็ได้เขาเจ้าก็ถูกก็มีนะคะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ อืม
ที่แล้วเขาก็จะเน้นที่แล้วมองเพิ่นเขียนให้เฮามองจะๆที่แล้วเนาะ
เนาะ วิ่งลูด
อัน
วิ่งสอง
แรกเอาอีหยังก็สี่ตัวหน้าเอาอีหยังคือมันจำบ่ได้
อันเก้าสามสาม
อืมเก้าสามสาม
เก้าสามสามห้าสี่แปดอ่ะเขียนผลให้เพิ่นเนี่ย
อืมอุ้ยเกือบเข้าสองเด้งเนาะนี่
เออเมื่อนั่นบ่แม่
อืม
อุ้ย
มันบ่มีแปด
เขียนเขียนผลให้เพิ่น
โอ้ยบ่มีแปดเนาะ
มือวันมือวะ
เนี่ยอันบ่ถนัด
อืมคัน
มือมือ
อีอัน
มีแปด
มือนั่น
ขวา
นี่แสดงว่าเข้าสองเด้ง
บ่ มือยึดเถียงว่าสิเขียนเลขแปดให้เด้
อืม
เพราะว่า
มาเบิ่งมาเบิ่งแม่
ก็มันสิเขียนแปดแล้วบัดนี้
เนาะ
นี่นี่สูตรเก่าเรานี่มาเบิ่งนี่
เดี๋ยวหากล้องมันบ่มีแปด
นี่นี่อันเก่าเรานี่เกือบ
ก็เลยบ่ได้เขียนแปด
อืม
เข้าสองเด้งเด้อนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่านี่นี่นี่เห็นบ่นี่
เนาะ
สูตรเก่าเพิ่นเกือบเข้าสองเด้ง
อืม เนาะ
อืม
ที่แต้มหนึ่งเนาะสี่เจ็ดเนาะ
นี่แหล้วถ้าตัวถ้าตัวถ้ามีแปดตัวนี้มันสิเป็นแปดได้เด้นี่
เนาะสี่เจ็ดเนาะมันเป็นสี่
ก็สิเป็นเข้าสามตัวเลยเนาะคันมีแปด
อืมมันเป็นเข่า
แปดวะ
แต่ว่ามื้อนั้นแปดบ่มี
สามเลย บ่มีบ่มี
แปดเสีย
ว่าว่าสิ
อืม
ว่าสิเขียนอยู่
มื้อนี้แปดมาละมื้อนี้
ท่านผู้ชมบัดสิว่าแปดมันมาแต่ไสก็เลย
แปดอากลากเลยมันนี่
โอ้เฮาเอาโอ้ยเฮาก็เขียนได้เด้ล่ะเพราะว่า
บ่เขียน
แปดไลคัก
คัน
คือจังตัวนี้แหละมันมาแต่ไสซั่น
ไรเนี่ย อ่าฝากช่องเด้อกดติดตามในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อืม
เรพารวย
แคปหน้าจอไว้เนาะ เอาเปิดนี้นะแม่
ยิงไว้
มื้อนี้ลมดีดีบรรยากาศก็ดีนะคะมื้อนี้
อืม
วิ่งรูดของเซียนเพิ่นบ่ค่อยผ่านนะคะท่านผู้ชม ส่วนมากนี่จะเข้าเกือบทุกงวดเลยล่ะบ่ว่าเกือบละทุกงวดเลยเนาะ
แม่น
จุกมัน
อ่าวิ่งรูดของเซียนมันเข้าตลอดนะคะอัน ส่วนมากคันเฮาหาเลขเด่นได้เนาะบอกถึงว่าท่านผู้ชมเฮาก็ สามารถ อาจจะ อ่าใส่เป็นแนวทางนี่อาจจะเข้าก็ได้นะคะท่านผู้ชมคันเฮามีเลขเด่นเนาะ คันเฮาหาเลขเด่นบ่ได้ปุ๊บเฮาก็จะเสียวหยังเหลียวมาใส่นะคะท่านผู้ชม
แม่นต้องหาเลขเด่นเลขนี้ซะก่อน
อืมต้องหาเลขเด่นนะคะท่านผู้ชม ก็ฝากเป็นแนวทางนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนเด้อเงินเต็มกระเป๋าต่ำคือเก่านะคะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เซียนนะคะให้แอดมินนำนะคะท่านผู้ชม อ่าเฮ็ดไปแล้วก็ ถ้าเกิดมีผู้ชมนะคะเขามารับชมก็ดีใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าเลขมันเข่าเนาะ
แบตก็สิเบิดขึ้นแล้ว
แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม ทิ้งท้ายนี้แอดมินก็ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมเข้ามารับชม เอฟ ซี สุขูสุคนนะคะ
ฮัลโหล
อ่า
อืม
สวัสดีค่ะนะคะ
ฮัลโหล เปิดข้างไว้หามเนี่ย
เป็นแคปหน้าจอไว้กัน นี่นะแม่
มึงงามกูเลยทายเอามึง โอ้ยถ้าห้ากูไปสรุปเป็นร่วม
ร่วมเทียน
ไปไปเอา
เป็นไง